สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์กับครูกวางมานะคะ มาช้าแต่มานะ การเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนกันเนาะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยเคยเรียนไปแล้วตอนที่เทอม1เนาะ เราเคยเปรียบเทียบมาแล้ว ซึ่งหลักๆของการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ย มีอยู่แค่3ข้อแค่นั้น ข้อที่เราควรจำง่ายๆสำคัญที่สุดการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ คือเราจะต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อน ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันไม่สามารถเปรียบเทียบได้นะคะ ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วจึงจะสามารถเปรียบเทียบได้ ต่อไปถ้าเกิดว่ามันเป็นจำนวนคะถ้าสมมติว่ามันเป็นจำนวนคะเราก็ต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนใช่ไหมสำคัญที่สุดคืออันดับแรกเราดูก่อนว่าตัวส่วนเท่ากันหรือยัง ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้ว ก็คือเปรียบเทียบได้เลย แต่ถ้าตัวส่วนยังไม่เท่ากัน เราก็หาตัวเลขมาคูณใช่ไหมคะ เวลาเราดูเราก็จะดูจำนวนที่น้อยกว่า หาตัวเลขมาคูณ เวลาคูณอย่าลืมนะคะสำคัญคือต้องคูณทั้งเศษและส่วน พอตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็เปรียบเทียบแค่ตัวเศษเนาะตัวข้างบนนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่1อันดับแรกเราต้องดูก่อนใช่ไหมคะว่าตัวส่วนเท่ากันหรือยัง ตัวส่วนก็คือตัวข้างล่าง ตัวนี้ ตัวข้างล่างนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งตัวส่วนเป็นยังไงคะ9ส่วน10กับ7ส่วน10ตัวส่วนมันเป็นยังไงลูก มันเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ แสดงว่าเราสามารถเปรียบเทียบได้เลย เปรียบเทียบตัวไหนก็คือเปรียบเทียบตัวเศษ มี9กับ7 9กับ7ใส่เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายมากกว่าแค่นี้เองง่ายๆนะคะดูตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2 2ส่วน3กับ4ส่วน6อันดับแรกดูตัวส่วนลูก ตัวส่วนเป็น3กับ6เนี่ยประเด็นคือตัวส่วนยังไม่เท่ากัน เราต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อน โดยหาตัวเลขมาคูณ เราจะเปลี่ยน3ให้เป็น6เพราะว่า3มันน้อยกว่าใช่ไหมคะ หาอะไรมาคูณ อะไรที่คูณ3แล้วได้6ก็คือ2นั่นเอง แล้วเราก็เอา2เข้ามาคูณถูกต้องไหม แต่เวลาคูณเราจะต้องคูณทั้งเศษและส่วน เราก็เอา2ไปคูณทั้งเศษและส่วนเลย ข้างบนตัวนี้ก็จะกลายเป็น4ส่วน6ก็ต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ เพราะว่า เราเปรียบเทียบตัวข้างบนเนาะ มันเป็น4เหมือนกัน แสดงว่ามันเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะคะ โอเค ต่อไป แล้วถ้าสมมุติเรามาเจอ ข้อที่มันเป็นจำนวนคละ เห็นไหม1เศษ1ส่วน2กับ1เศษ1ส่วน4เรามาดูว่าตอนนี้เราจะเปรียบเทียบเลยไม่ได้ เพราะว่า1เลยมันยังเป็นจำนวนคละ เราต้องแปลงร่างมันก่อน แปลงร่างให้มันเป็นเศษเกินโดยวิธีการคูณแล้วบวก 2คูณ1ได้2บวก1เป็น3ส่วน2อันนี้4คูณ1ได้4คูณ1ได้4บวก1เป็น5ส่วน4ทีนี้มันเป็นเศษส่วนปกติแล้วเนาะ เราก็มาดูว่าตัวส่วนมันยังไม่เท่ากันนะคะ ตัวส่วนมันยังไม่เท่ากัน เราต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อน ก็คือดูตัวที่น้อยกว่าก็คือ2ถูกต้องไหม จะเอา2ให้มันเท่ากับ4เราต้องเอาอะไรมาคูณคะ เอา2มาคูณ เวลาคูณจะต้องคูณทั้ง เศษและส่วน มันก็จะกลายข้างบนกลายเป็น6ส่วน4ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เปรียบเทียบตัวข้างบนได้เลย ตัวข้างบน6กับ5ใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ นี่ถ้าเจอแบบนี้ ถ้าสมมติว่านักเรียนนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหน กลับมาย้อนดูคลิปได้ เพราะเดี๋ยวครูจะมีงานให้ทำด้านล่าง แต่ครูแอบเห็นมาแล้วว่าบางคนเนี่ยไม่ได้เอาสมุดกลับบ้าน ให้นักเรียนแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะ ว่าควรทำยังไง แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทำงานกับครูกวางทุกครั้ง อย่าลืมเขียนวันที่และตัวเลข ทำวันไหนเขียนวันที่วันนั้นเลย ใครทำวันนี้เขียนวันที่วันนี้ ใครทำพรุ่งนี้เขียนวันที่พรุ่งนี้นะคะ